สบายดี สบายดี มื้อนี้เนาะเอาเด้ออยู่วีวเทิร์นเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ เออ เดี๋ยวสิพาลงไปบัดนี้เด้อ สวยงามสวยงาม เป็นทางเดินไปแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นนกน้ำ ผู้ใดมีหยัง อุ๊ยหมาตัวนี้มันสิกัดบ่วะ เฮ้ยตัวนี้ลงได้บ่วะ ลงได้ เห็นบ่เฮ็ดติด โอ๊ยเหมือนสิตกบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ย้านตก อันนี้มันสิเป็นบ่อนร้านกินดื่มหั้นน่ะ ในทางกลับออกไปย่างออกมาอีกทางหนึ่ง น่าจะวิวดี ขอขึ้นเบิ่งหน่อยเด้อ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิง ว้าว วิวดีมาก มันเป็นรถเวียดขับเร็วมาก เฮ้ยคัก เว้ย นี่นี่ไปว่าวีวเทิร์นเด้อวีวเทิร์น อันนั้นเป็นกระตูบนางลิ้น วีวเทิร์น ไปลงไปลุ่มกัน อ้ายอ้าย บันไดมันสิเป็นแบบนี้เนาะ แต่ทางออก มันออกมาทางนี้ได้เขาลงมาจากชั้นสองแล้วก็ย่างลงมานี้ อืมงามดิ ถ่ายรูปนี้โอเคเลยมุมนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ไปไป ไปหากระตูบเฮาเนาะ เฮานั่งบ่อนใด มาแล้วมาแล้ว มากับคุณน้องสาวคนสวยนะคะ อ้าย
กองเขาจะกิน
นี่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  ตีนถึงบ่วะอุ๊ยตัวปลาตัวปลาตัวปลา ฮะ ว่าเห็น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
คนอิ่มปลาอิ่มงานนี้
มาแล้วจ้า นี่